อ่า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนาครับ
ค่ะไงเราวันนี้โค้งสุดท้าย30แล้ว
ครับอากาศดีนะฝนตก
ฝนตกใช่ไหม
หรืออากาศเย็นปลายฝนต้นหนาว
อืม จ้ะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วช่วงจะหนาวเขาว่าจะหนาวเร็วจะหนาวนานหน่อยไม่รู้จะรอดู
หนาวเร็วหนาวนานปีหน้ามันก็ฝนดีไง
อ๋อจ้ะ
ถ้าหนาวช้าฝนมันก็ไม่ดีแบบปีที่ผ่านมาไง
เนาะ อืม
ตกมาก็ท่วมเลยเอาอะไรก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่ะยังไงเราวันนี้
นี่ก็เป็นแนวทางให้ FC ไว้พิจารณาในการเสี่ยงโชคก็แล้วกันนะ
จ้ะ
ไม่ได้หมดทั้งถูกทั้งผิดอยู่ ในที่เดียวกันนี่แหละแต่เราก็คำนวณตามหลักการของเรา
จ้ะ
ความเป็นไปได้ตามสูตรนั่นแหละ
จ้ะมาตามสูตรเหมือนเดิมก็โค้งสุดท้ายให้นั่นแหละสำหรับคนทุนน้อยเนาะ
ครับ ครับถ้าสูตรมันเดินดีมันก็หลักสิบมันก็เป็นเลขคู่
จ้ะ
หลักหน่วยก็เป็นเลขคี่ก็แค่นั้นแหละทีนี้เราก็
จ้ะ
จับหลักให้มันได้
จ้ะ
สักหนึ่งหลักก่อนแล้วอีกที่เหลือมันก็ไม่น่ามีปัญหา
ค่ะ
ก็เบาได้ก็เบานะแต่ผมคงไม่เบานะตัวนี้คงเล่นมากเหมือนกันแหละ
แสดงว่ามั่นใจ
ก็มั่นใจตัวนี้แหละ
อืมค่ะ
วิ่งบน6หลัก10ครับ
วิ่งไปที่6หลัก10จ้ะ
ครับชุดเต็งให้ไปที่63
63
ครับชุดรองก็ไป67
67นี่คือรองไว้เนาะ
ครับเพราะว่าหลักหน่วยมันมี3กับ7เนี่ยไงแต่มั่นใจ3มากกว่า7
อืมค่ะ
7มันยังอยู่ในตำแหน่งที่ดับอยู่ แต่ก็กันไว้เผื่อสูตรมันดับไม่อยู่
จ้ะ จ้ะ
ตัววิ่งของเรากับของเลขมีที่มาตรงกันเป็นตัวเดียวกันเลข6
คือ6โอ้ใครมีทุนนี่สามารถ จับรูดได้เลยเนาะถ้าทุนเยอะๆอ่ะชุดบนอ่ะ
ครับ
จ้ะ
ชุด2ตัวนี้ก็อยู่ใน16ชุดที่ให้ไปนั่นแหละ
จ้ะแต่คัดให้น้อยลง
ครับคัดแล้วเหลืออยู่2ชุดนี้แหละครับ
จ้ะ
3ตัว
จ้ะ
มี263
263
763
763
แล้วก็367
367
ครับเอาไป3ชุดนี้แหละคิดว่าโชคดีแน่
อืม อืมค่ะ คือมันซื้อง่ายคือบนอย่างเดียวเนาะ
ครับบนอย่างเดียวครับไม่มีล่าง
ค่ะแล้วปักหลักให้ด้วยแต่ว่า
ครับ
ถ้าไม่มั่นใจก็กลับนิดหน่อยก็ได้เนาะ
ครับส่วนเลขล่างก็ไปอยู่ในชุด15ชุดหรือกี่ชุดที่ให้ไปที่มี5นั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเลขล่างเราก็ลงไปแล้ว
ก็เน้นเอาจะเอา5อะไรก็ว่าไปแต่ว่าก็หลายอาจารย์มาตรงกันนั้นเลข5
เฉพาะล่างใช่ไหม
มันจะมาหรือมันไม่มาแค่นั้นแหละ
จ้ะเดี๋ยวจะทวนให้ FC ฟังอยู่ชุดล่างอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
FC จะไม่ได้ดู
แต่ผมก็ ชอบ
จ้ะ
59กับ51นะแต่59น่าจะซื้อยาก
อืม คิดว่า
เพราะหลัก
จ้ะ
ถ้าหลักหน่วยมันเดินถ้าหลักหน่วยมันเดินดีอ่ะมันจะมี9
จ้ะ
1 3 4ทีนี้ 54เราไม่มีมั้ง
จ้ะ มีค่ะมี5445เรามีอยู่
ใช่ไหมงั้นก็
ใช่
เต็งๆไป4ชุดเนี่ยที่หลักหน่วยเป็นเลข1เลข3เลข4เลข9อ่ะ
จ้ะ
ครับก็ให้เต็งๆชุดนั้นไว้
จ้ะแต่มันมี15ชุดก็ให้จับตาดูชอบชุดไหนค่อยจัดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวจะทวนให้ FC ฟังอยู่เพราะว่าเผื่อลืมมัน15ชุดเฉพาะล่างเนาะ ที่ให้มา
ครับผม15มันมี15ชุดล่างอย่างเดียวแล้วก็ 16ชุดบนอย่างเดียว
จ้ะ ใช่อันนั้นชุดเต็มเนาะ ที่เราให้มา
ชุดเต็มแล้วก็มาดึงออกให้วันนี้เป็นชุดเลขวิ่งมีที่มา
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวจะ
ครับ
ทวนชุดเต็มให้ฟังอยู่แล้วก็ให้ดูชุดโค้งสุดท้ายก็คือวันนี้เนาะที่จัดให้
ครับผมครับผมใช่แต่ผมก็จะลงทุนอยู่2ชุดนี่แหละ63กับ67นี่แหละ
เม็ดเดียว ก็นั่นแหละถ้าทุนไม่เยอะ
2ตัวนะผม3ตัวส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเล่น
จ้ะ
ครับ3ตัวที่ให้ไปก็เป็นแนวทางครับเผื่อมันโชคดี
จ้ะ จัดได้เลย6336เนาะรีบเผื่อมันเข้าโครงการคนละครึ่ง
63อย่างเดียวเลยไม่ต้องกลับ
จ้ะอ๋อตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆเลยถ้ามา63เลยมา63 67เลย
อืมค่ะ
หลักหน่วยเป็นเลขคี่ไว้เลยครับหลักสิบเป็นเลขคู่
จ้ะคือตรงๆไม่ต้องกลับเม็ดเดียวแล้วแหละโค้งสุดท้ายคือวันให้เม็ดเดียวแล้วเนาะ
ครับผม
สงสัยอะไรก็โทรหาเซียนได้โดยตรง
ทุกท่านโชคดีครับ
ค่ะ
พิจารณามีดุลพินิจในการลงทุน
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเซียน
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเซียนปากช่องสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายอันนี้ชุดบนอย่างเดียวโค้งสุดท้ายฟันขาดไปที่เม็ดเดียวโคโลพี่น้อง1พฤศจิกา68เซียนปากช่องบนนี่ฟันไปที่6เม็ดเดียวหนักๆเน้นๆคือ63เม็ดเดียวจ้ะตัวกันคือ67 3ตัว263 763และ367สงสัยยังตามเบอร์โทรจ้ะ0931414619เดี๋ยวจะให้เบิ้งชุดเต็มบนก่อนจ้ะ ชุดเต็มบนเด้อค่ะอันนี้เป็นชุดเต็มทวนให้ฟังที่เพิ่นลงตั้งแต่ตองวดไปพุ่นจ้ะ ชุดเต็มบน16ชุดมี32 34 36 38 41 43 45 47 52 54 56 58 61 63 65แล้วก็67จ้า อันนี้คือชุดเต็มบนจ้ะ ส่วนชุดเต็มล่างเนาะค่ะ ฟังพร้อมเด้อค่ะ อันนี้ชุดล่าง ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ หลัก 10 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 เนาะค่ะ วิ่งไปที่เนาะค่ะ เด่นที่สุดคือมี 3 มี 4 มี 5 เพิ่นจับให้มี 15 ชุด 31 32 34 35 39 41 42 45 49 43 51 52 53 59 50 คิดว่า 39 ซื้อบ่ได้ดอกพี่น้อง ค่ะ ดังจ้ะ อันนี้ชุดเต็มเนาะค่ะ อันนี้ชุดเต็มบนล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ก็แคปหน้าจอไว้ อันนี้ทวนสู่ฟังค่ะ ตั้งแต่ปล่อยต่องวดค่ะ แต่ว่าเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายวันนี้คือเม็ดเดียว แข็งๆ ชุดบนเนาะค่ะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะ ซื้อง่าย เพิ่นมักชุดเดียวก็คือ 63 จัดหนักๆ เพิ่นบอกว่าตรงๆ ไม่ต้องกลับ พี่น้องคะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับ พิจารณาจอบเบิ่ง 6336 พี่น้องอาจจะซื้อได้ เพราะว่าคิดว่าเลขดังจะเป็น 9339 จ้ะ แต่บ่แน่เด้อค่ะ เลขดังมักจะบ่ออก ก็ลองกลับหัวไปเบิ่งจ้ะ คือ 63 เม็ดเดียว สงสัยก็ตามเบอร์โทรค่ะ อ้าว ขอบบุญขอบคุณเซียนปากช่องเนาะ นำตัวเลขมาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC โค้งสุดท้าย งวดนี้ก็ให้เฮงรวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง